เสียงหัวใจเบาๆ หวังว่าน้องปลอดภัย รูปภาพทำใจเศร้า ที่เห็นวันนั้นไกล พ่อแม่ก็รีบลุกขึ้น รีบวิ่งไปโรงพยาบาล ตกใจกับเหตุการณ์นี้ เพียงแค่วินาทีผ่านไป ขอให้คิดดีๆก่อนทำ ไม่ใช่เพียงความสนุก คำนี้จำให้ลึก อยากให้น้องปลอดภัยดี ขอให้เธอรู้ไว้ รูปภาพที่เธอโพสต์ลง มีผลต่อใจคนอื่น มันเป็นเรื่องสำคัญ ใจที่มันเต้นเร็ว ตกใจทุกช่วงวินาที หวังว่าน้องกลับมาดี รอยยิ้มที่เคยมีปรากฏ ขอให้คิดดีๆก่อนทำ ไม่ใช่เพียงความสนุก คำนี้จำให้ลึก อยากให้น้องปลอดภัยดี ขอให้คิดดีๆก่อนทำ ไม่ใช่เพียงความสนุก คำนี้จำให้ลึก อยากให้น้องปลอดภัยดี ขอให้คิดดีๆก่อนทำ ไม่ใช่เพียงความสนุก คำนี้จำให้ลึก อยากให้น้องปลอดภัยดี
ไม่ทราบว่าคุณเล่นอะไรอะครับ น้องผมเป็นโรคหัวใจมาเปิดดูกระทู้นี้ตอนนี้ ส่งโรงพยาบาลไปแล้วครับ พ่อแม่รีบหาไปเมื่อครู่ใหญ่ๆคือตอนที่เขาล้มจากเก้าอี้พวกผมตกใจ พอส่งเลิงพอไป มาเห็นหน้าคอมที่ก่อนหน้านี้น้องเล่นอยู่ดีๆในหน้าคอมเปิดเกมที่คุณเอามาลงค้างไว้ แล้วก็หน้ากระทู้ของคุณ อยากบอกว่าจะเล่นอะไรคิดถึงคนอื่นด้วยนะครับ ไม่ใช่จะเอาแต่สนุก ตอนนี้น้องผมเพิ่งไปโรงพยาบาลกับพ่อและแม่ ไม่เป็นอันต้องทำงานพอดีทำอะไรคิดหน้าคิดหลังก่อนนะ และจำไว้เป็นอุทาหรณ์เลย ถ้ารอผมเป็นอะไรไปผมไม่ยอมแน่ๆ ผมแจ้งสาเหตุที่น้องผมโรคหัวใจกำเริบให้กับโรงพยาบาลไปแล้ว เขาก็บอกว่าเคยมีพวกที่แกล้งเอารูปผีที่จะโผล่มาในวินโดว์เคยผู้ป่วยโรคหัวใจมีคนเข้าโรงพยาบาล เพราะเคสนี้มาสามสี่คนแล้ว ย่อพี่ชาย
เสียงหัวใจเบาๆ หวังว่าน้องปลอดภัย รู้ภาพทำใจเศร้า ที่เห็นวันไกล พ่อแม่ก็รีบลุกขึ้น รีบวิ่งไปโรงพยาบาล ตกใจกับเหตุการณ์นี้ เพียงแค่วินาทีผ่านไป ขอให้คิดดีๆกันทั้ง ไม่ใช่เพียงความสนุก คำนี้ให้จำไม่ลืมอยากให้น้องปลอดภัยดี ขอให้เธอรู้ไว้ รูปภาพที่เธอโพสต์ลง มีผลต่อใจคนอื่น มันเป็นเรื่องสำคัญ ใจนี่มันเต้นเร็ว ตกใจทุกช่วงวินาที หวังว่าน้องกลับมาดี รอยยิ้มที่เคยมีปรากฏ ขอให้คิดดีๆกันทั้ง ไม่ใช่เพียงความสนุก คำนี้ให้จำไม่ลืมอยากให้น้องปลอดภัยดี ขอให้เธอรู้ไว้ รูปภาพที่เธอโพสต์ลง มีผลต่อใจคนอื่น มันเป็นเรื่องสำคัญ ใจนี่มันเป็นเร็วตกใจทุกช่วงวินาที หวังว่าน้องกลับมาดี รอยยิ้มที่เคยมีปรากฏ ขอให้คิดดีๆกันทั้ง ไม่ใช่เพียงความสนุก คำนี้ให้จำไม่ลืมอยากให้น้องปลอดภัยดี